ชัยชนะเหนือดินแดนบ้านบึงตะกวน ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ วินาทีที่ธงไตรรงค์สะบัดพลิ้วเหนือผืนดินไทยให้โลกต้องจำ นาทีนี้ต้องดูครับ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าไม่ใช่แค่การถ่ายภาพหมู่ธรรมดา แต่มันคือการประกาศศักดาของกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง แท็กทีมร่วมกับหน่วยรบระดับพระกาฬอย่างหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง ณ บ้านบึงตะกวน พวกเขายืนหยัดอยู่บนเส้นเขตแดนอธิปไตย เพื่อบอกให้รู้ว่าที่นี่คือแผ่นดินไทย และเราจะไม่ยอมเสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียว คุณผู้ชมฟังให้ดีครับ ภารกิจนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มันคือการพิสูจน์ทราบตามแนวเขตมาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น แบบเป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว พี่น้องทหารจากกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง และตำรวจพลร่มจากนเรศวร สองหกหนึ่ง เดินเท้าฝ่าความยากลำบากเข้าไปอัญเชิญธงชาติไทย ขึ้นสู่ยอดเสาเพื่อประกาศชัยชนะอย่างเป็นทางการในการรักษาเขตแดน การรวมตัวของสองหน่วยงานนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา กรมทหารราบรุกรบดุดัน ผสมผสานกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เชี่ยวชาญการชิงตัวประกัน และยุทธวิธีชั้นสูง นี่คือ Dream Team ที่ทำเอาอริราชศัตรูต้องหนาวสั่น ใครเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกขนลุก รู้สึกภูมิใจในความเสียสละของรั้วของชาติเหมือนผมบ้างครับ ความรู้สึกแบบนี้มันหาไม่ได้จากที่ไหนจริง ๆ หลายคนถามว่าบ้านบึงตะกวนสำคัญยังไง ผมบอกเลยว่านี่คือยุทธศาสตร์ การยืนยันเขตแดนตามแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ครั้งนี้ คือการจบทุกข้อสงสัย เป็นการแสดงความชัดเจนว่าเรายึดหลักสากลในการดูแลอธิปไตย ดูสายตาของกำลังพลในภาพสิครับ มันคือสายตาของผู้พิชิต สายตาของคนที่พร้อมจะแลกด้วยชีวิต เพื่อปกป้องพี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างหลัง นี่แหละครับคือของจริง ยิ่งมองยิ่งฮึกเหิม ยิ่งดูยิ่งมีพลัง ข่าวแบบนี้แหละครับที่คนไทยต้องแชร์ให้โลกรู้ และแน่นอนครับสำหรับครอบครัว ยี่สิบแปด HB News ของเรา ใครที่สมัครสมาชิกในช่อง YouTube และสนับสนุนเรามาตลอด อย่าลืมคอมเมนต์อวดโชว์อาร์มเท่ๆหลังชื่อกันหน่อย ให้ผมได้ชื่นใจว่าพี่น้องยังอยู่ตรงนี้ ส่วนใครที่ยังไม่มีอาร์มหลังชื่อ และอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ได้เลยครับผม ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดู อย่าปล่อยให้ข่าวดีๆแบบนี้ผ่านไปครับ กระแทกปุ่มไลค์แรงๆ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย เพราะที่นี่เราเสิร์ฟความมันสะใจแบบเข้าถึงอารมณ์ก่อนใคร ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ทหารไทยและพวกเรา ผมและทีมงาน ยี่สิบแปด HB News ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สโลแกนเดิม ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ